โมเมช่วงนี้เธอไปไหนเหรอเราไม่เห็นเธอเข้าเรียนเลย
เราตื่นสายเราก็เลยไม่มาเพราะเราขี้เกียจมันอากาศมันหนาว
ครูถามถึงเธอแล้วนะ เข้าเรียนบ้างจะติดขอรอหลายวิชานะ
ไม่
งั้นเราไปเรียนกันเถอะ
งั้นเราไปเรียนกันเถอะ
เราไม่ไปนะ เราจะกลับบ้านก่อนพอดีเราติดธุระ
ทำไมล่ะ
ก็ไม่อยากเรียน
โอเค งั้นเราไปเรียนก่อนนะ
ได้งั้นเราฝากลาครูหน่อยนะ
โอเคบ๊ายบาย
ได้
ได้
บ๊ายบายเธอว่าโมเมจะติดขอรอไหมอ่ะ
เราว่าติดนะ
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าไม่เห็นเข้าเรียนเลย
หรองั้นเดี๋ยวเราเข้าเรียนก่อนนะ
โอเคงั้นเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคเจอกันที่ห้องเรียนนะบ๊ายบายครูคะสวัสดีค่ะ
โอเคบาย
อลิสลา มานี่หน่อยสิ
โอ้ยอะไรคะครู
อลิสลา เธอไปเรียกจิรพิญญา แล้วก็ไปพบครูที่ห้องพักครูนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะครูออมแอมคุณครูเรียกพบน่ะ
โอเค
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นสิ มีนาฬิกาไม่มาเรียนเหรอ ครูเห็นในระบบมันแจ้งเตือนหลายครั้งแล้ว
ไม่มาค่ะ
นาฬิกาไปไหน
ไม่สบายค่ะ
ไม่สบายค่ะ
อ๋อ ถ้านาฬิกามาเรียนบอกให้นาฬิกามาพบครูหน่อยนะ
ค่ะ
ไปเรียนได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โมเม
โมเม เธออยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่สิทำไมจะไม่อยู่ มีอะไรหรือเปล่า
ครูตามให้เธอเข้าพบน่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช
ใช่
่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปพบครูนะ
ไปตอนนี้เลยไม่ได้เหรอเพราะว่าครูรออยู่ที่ห้องพักครูน่ะ
แต่จากบ้านเราไปวิไลก็ไกลอยู่นะ
ไม่เป็นไรเราเอารถมา
ไปกับเราเพื่อน
ได้งั้นเธอมาส่งเราที่บ้านด้วยนะ
ได้สิ
thank you นะเพื่อนรัก
ใช่เอามาสิ
ได้
คนไหนวะคนไหนวะลูกครูสวัสดีค่ะ
ให้นาฬิกาเข้ามาหาครูคนเดียวก็พอส่วนพวกเธอรออยู่ข้างนอก
โอเคค่ะไปแล้วเหรอ
ค่ะ นาฬิกาไปไหนมาเหรอทำไมไม่เข้าเรียน
หนูไม่สบายค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
แต่เธอยังติดขอรอหลายวิชาแล้วนะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาเรียนตามปกติค่ะ โอเค
โอเค ถ้าครูยังเห็นเธอขาดเรียนอีก ครูเขาจะให้ขอรอเธอแล้วนะ ถ้าเกรดเธอไม่ถึง 2.00 เธอจะพ้นสภาพการเป็นนักเรียนนะ
ค่ะ
ไปเรียนได้แล้ว
อ้าวโมเมทำไมตอนนั้นเธอไม่มาเรียนเลยเราไม่เห็นเธอเลย
อ๋อ เราโดนพ้นสภาพแล้วน่ะ เราก็เลยกลับมาเรียนใหม่กับรุ่นน้อง
อ๋อ
อ๋อรุ่นน้องเธอดูโทรมๆนะเนี่ย
ไม่สบาย
เรียนหนักเหรอ
เรียนหนักหรือเปล่าเนี่ย
ใช่สาขานี้เรียนหนักมากเลย
ดีมากเธอมีตั้งใจเรียนแล้วอย่ากลับไปทำตัวแบบเดิมอีกนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกไหมนะจ๊ะโอ้
ถูกไหม
ก็โอ้
ตัวสิอีสัตว์
ตามกูเหรอ
เนี่ย
เออมึงพูดไม่หมดเลยนะ เรากลับบ้านก่อน พอดีเราติดธุระ
ทำไมล่ะ
โกหกปะเนี่ยตอแหลปะ
มึงก็ลุกสิ
อ๋อมึงลูกเลยเหรอเธอว่าคนนั้นน่ะมันจะเข้าเรียนป่ะอี
ตั้ม
โมเม
เธออยู่บ้านหรือเปล่า
โมเม โมเมอยู่ไหม
อยู่